สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูเกดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ภาษาทั้งหมด 3 ภาษาด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วย ฟอ ฟันของเรา เด็กๆก็จะมาเรียนรู้พยัญชนะไทย พยัญชนะภาษาอังกฤษ และการออกเสียง ฟันภาษาจีนนะคะ พยัญชนะไทยตัวนี้อ่านว่า ฟอฟัน ฟอฟัน ฟันภาษาอังกฤษออกเสียงว่า tooth tooth พยัญชนะภาษาอังกฤษแต่ละตัว เรามาออกเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าอ่านว่าตัวอะไรบ้าง ตัวนี้อ่านว่า T O O T H tooth ฟัน ฟันภาษาจีนออกเสียงว่า หยาฉือ หยาฉือ เด็กๆลองออกเสียงดูนะคะ